ติ่มซำในย่านเก่าแก่ไทเป แต่เมนูครีเอทไม่ไหว ร้านลับไต้หวัน by Taipei Vacation วันนี้จะพาทุกคนไปบุกร้าน Li Xiao Long ร้านติ่มซำที่อยู่ใกล้กับวัดเฉียไห่ที่ขึ้นชื่อเรื่องขอคู่ ที่มีเมนูหลากหลายมากๆ ทั้งซุป ติ่มซำ เครื่องดื่ม แล้วก็ของหวานด้วยนะ แค่เห็นภาพเมนูบนกำแพงของที่ร้านเนี่ยก็อดใจไม่ไหวแล้ว แถมอาหารเขายังเสิร์ฟไวมากมาแบบไม่ยั้ง ทั้งจีบกุ้งจีบรวมแถมยังมีซาลาเปาลาวาแบบเยิ้มๆ จีบกุ้งก็คือว้าวเลย กุ้งเด้งไข่กุ้งแน่นสมราคาสุดๆ สำหรับเจ้าลาวาไข่เค็มแนะนำให้กินร้อนๆ ร้านนี้ยกให้เป็น the best เลยเพราะแป้งซาลาเปานุ่มไข่เค็มหอมหวานเค็มกำลังดี และปิดท้ายด้วยเมนูพระกระโดดกำแพงที่มาร้านอาหารจีนทีไรก็ต้องสั่งทุกที สายชานมไข่มุกก็ห้ามพลาดเพราะร้านนี้เขาทำถึง เขาจะแยกไข่มุกมาให้ถ้าใครชอบหวานน้อยแนะนำค่อยๆเติมนะ ชาหอมไข่มุกหนึบอร่อยทั้งของคาวและเครื่องดื่มเลยทุกคน ใครที่มาเดินเล่นย่านตี่ฮวาหรือมามูขอเนื้อคู่ก็แวะมาร้าน